สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนั่นก็คือเหตุการณ์จันทรคราสนั่นเองนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์ค่ะ จะเกิดในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันที่ สิบหก นั้นตรงกับวันจันทร์พอดิบพอดีนะคะ ซึ่งดาวพระจันทร์ได้สถิตอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะ จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์ในครั้งนี้เกิดแบบเต็มดวงเลยนะ ซึ่งถือว่ามีกำลังแรงมากๆเลยค่ะ ดาวพระจันทร์นะคะเป็นดวงดาวที่มีอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์หรือคนนะคะ ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระราหูอมดาวพระจันทร์นั้นจะส่งผลอย่างไร ต่อแต่ละลัคนาราศีกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่เกิดจันทรคราสหรือราหูอมจันทร์ในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือราหูอมจันทร์นั้นได้เกิดขึ้นที่เรือนพันธุของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ พันธุหมายถึงทรัพย์สิน บ้านรถที่ดิน พันธุหมายถึงญาติผู้ใหญ่ พันธุหมายถึงครอบครัว และหมายถึงจิตวิญญาณนั่นเองค่ะปรากฏการณ์จันทรคราสได้เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และต้องบอกกันอย่างนี้ค่ะว่าไม่ได้มีผลแค่วันนี้วันเดียวนะ ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะ ก็จะมีผลจากจันทรคราสที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะปรากฏการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าถือเป็นจุดเปลี่ยนของใครบางคนเลยนะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะพลิกดีไปเลยนะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือบางคนอาจจะเจอกับปัญหารุมเร้า ทีเดียวหลายๆปัญหาเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ปรากฏการณ์จันทรคราสนะคะ คือดาวพระราหูไปอมดาวพระจันทร์ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ ดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ และเกิดขึ้นที่เรือนพันธุ นั่นก็เกิดขึ้นที่เรือน เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังและรอบคอบ หนีไม่พ้นเรื่องของทรัพย์สิน หนีไม่พ้นเรื่องของบ้านรถที่ดินค่ะการดำเนินการต่างๆ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับหลักทรัพย์ เกี่ยวกับมรดกต่างๆ นานาต้องเป็นไปอย่างรอบคอบ ชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนนะคะ ทำการซื้อขายบ้าน ซื้อขายรถ ดูรายละเอียด ดูเอกสารให้ชัดเจน จะเซ็นสัญญา จะลงนามอะไร อ่านรายละเอียดให้รอบคอบ ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน บางคนนะคะ กำลังดีลกับช่าง ที่กำลังก่อสร้างบ้านอยู่ อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือข้อตกลงบางอย่างที่คุณไม่พอใจรีบคุยรีบเคลียร์ในช่วงนี้เลยค่ะ พันธุนะคะ นอกจากจะหมายถึงหลักทรัพย์แล้วยังหมายถึงจิตวิญญาณด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ มีความท้อ มีความหมดหวัง มีความหมดกำลังใจในบางคนในบางเรื่องในบางราวนะ ก็อยากจะให้ใจเย็นๆกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะประการต่อมานะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังและรอบคอบนั่นก็คือในเรื่องของคนรักคู่รัก หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ค่ะ เพราะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ได้ทำการโคจรเข้าสู่เรือนสุภะโคจรไปบดบังแสงของดาวพระจันทร์ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเกิดปรากฏการณ์แบบเต็มดวงนะ เกิดเป็นราหูอมจันทร์แบบเต็มดวง มีพลังมีกำลังค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้า คู่สัญญา คู่กรณีนะคะ ปัตตนิหมายถึงสัญญาหมายถึงข้อตกลง คุณจะไปตกลงกับใคร คุณจะร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใคร ต้องดูให้ดีรอบคอบศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วน วางแผนให้ดี มองทางหนีทีไล่ให้ออกลักษณะนี้นะคะ ปัญหาจะได้ไม่เกิด ส่วนใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์มีเสน่ห์ค่ะ กลับกลายเป็นว่าช่วงนี้อาจจะมีเอ่อหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เข้ามาขายขนมจีบคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะนะ อาจจะมีคนที่โสดและคนที่ไม่โสดเข้ามาจีบคุณต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ และชาวมิถุน เอ่อ ขออภัยค่ะ และชาวลัคนาราศีสิงห์ก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงได้ เขาไม่โสดแล้วเขามาจีบคุณแล้วเขาบอกว่าเขาโสดประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณก็มีใจให้เขาแล้วนะคะ ประมาณว่าแอบเออชอบเขาไปแล้ว รักเขาไปแล้ว ถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว เป็นแบบนี้ค่ะ หลายคนเลยนะ ที่เจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเช็คสถานะให้ดีกันสักนิดนึงนะคะ ประการต่อมาค่ะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของชื่อเสียง ระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเกียรติยศค่ะ เพราะดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ วินาศหมายถึงความเสียหาย หมายถึงพัง หมายถึงทลาย หมายถึงทางไกล วินาศหมายถึงการเกิดแบบที่คุณไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบปุบปับทันทีทันใดนะคะและดาวพระราหูโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเป็นเรือนของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงนะคะ ต้องระมัดระวังคนติฉินนินทา อาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนัก ระมัดระวังการโดนแทงข้างหลัง ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับคุณขัดใจกันมีเรื่องราวขุ่นข้องหมองใจนะคะ ต้องบอกว่าให้รอบคอบสักนิดนึงนะคะ เรื่องของชื่อเสียงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ พยายามทำอะไรให้อยู่ในกฎอยู่ในกรอบให้อยู่ในศีลธรรมค่ะ จะได้ไม่มีคนเอาเรื่องของคุณไปพูดในทางเสียหายหายได้ก็ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ส่งทั้งผลดีและส่งทั้งผลที่ต้องระมัดระวังให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการดำเนินชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ สิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ